<laughs>
อะไรคะ
พี่ปอ
ป๊อปอย่ามาอยู่ข้างหลังสิป๊อปป๊อปออกมาอย่าเข้ากล้องสิ
<laughs>
อย่าเข้ากล้องสิอะไรนะ มาแล้วเหรอ
ไหนอะ
ไหนอะยังไม่เห็นนะ
นี่ไง
อ๋อมาแล้วใช่ไหมคะโอเคค่ะอ่าพร้อมนะคะ
ทำไมตัวใหญ่จัง
เดี๋ยวเพิ่งสิเอามาเอามาสิเอาสวัสดีผู้ชมก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอเคค่ะขอขอต้อนรับนะคะขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่เพจครูภัคร รักจำนะคะเฮ้ยสดเลยนะเอาใหม่ไหมเอาใหม่ดิเอาใหม่
เรียวเรียวเลย
เลียวมากจ้ะแม่
เรียวเรียว
เลียวมากจ้ะโอเคเดี๋ยวก็จะมาแล้วใช่ไหมดูปั๊มมายืนอยู่ข้างหลังเพิ่งโอเคเอามาเอาเลยใช่ไหมโอเคนะเอาเอาใหม่ไหมเอาใหม่แต่ยังไม่มีคนดูเอามีคนดูสี่คนเดี๋ยวก่อนโอเคเอาเลยเอาเลยแล้วกัน
อืม
โอเคค่ะ
<laughs>
เอานะ
เอาเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนอีกครั้งนะคะขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่เพจครูภัคร รักจำนะคะเพจที่สนับสนุนให้ทุกคนเป็นเจ้าของกิจการวันนี้นะคะเรามาไลฟ์สดนอกสถานที่นิดนึงก็เลยบรรยากาศมันจะเรียวมากๆเลยนะคะวันนี้นะคะตามหัวข้อที่เราจะมาคุยกันนะคะวันนี้ที่เราจะมานั่งไลฟ์สดพูดคุยกันนะคะก็คือในหัวข้อแต่งภาพด้วยมือถืออย่างไรให้สวยแบบมืออาชีพนะคะวันนี้นะคะก็ได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญคนพิเศษของเรานะคะนั่นคือน้องหนูแดงหรือน้องเจนนะคะเรวดีงะสันเทียนะคะเดี๋ยวจะให้
ค่ะ เอาแนะนำให้หมดเลยนะคะ
เอาเดี๋ยวให้แนะนำอีกทีนึงเบื้องต้นนะคะเดี๋ยวให้เขาไม่ก่อนก่อนก่อนที่จะแนะนำตัวเดี๋ยวเราให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะเพื่อจะได้มีคนมาชมเราเยอะๆคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่อยู่แถวนี้นะคะช่วยรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะคะเสียงชัดภาพชัดกดหนึ่งให้ด้วยนะคะอ่าอ่าต่อนะคะเดี๋ยวเรากดแชร์ก่อน
<laughs> ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ <laughs> หนูแชร์แล้ว
<laughs> ดูมีคนอยู่ข้างหลังอ่าฝากแฟนคลับด้วยหนูหนูแดงฝากแฟนคลับหน่อยสิหนูหนูมีแฟนคลับไหม
ไม่รู้
ไม่รู้
<laughs> มีอยู่คนหนึ่ง
<laughs> ต้องแชร์ห้ารอบนะมาแล้วค่ะเดี๋ยวกันนะฝากกดไลค์หนูแดงกดไลค์กดป๊อปกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
เก้าคนแล้ว
นะคะอ่าหนูแดงทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะคะ
ค่ะ
ใครเข้ามาแล้วนะคะฝากรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ให้กับพวกเราด้วยนะคะอ่าเดี๋ยว
รู้สึกว่ามันมันมีแต่พวกเราดูกันเองนะ
เหรอเก้าคนเหรออยู่ตรงเนี้ย <laughs> เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวสักครู่นะอ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านั่นแป๊บนึง วันนี้เรามาทำอยู่ที่ไหนคะหนูแดงระหว่างระหว่างรอ
อยู่บ้านพระสอนสิ
<laughs> เรามาทำอะไรกันคะ
เมื่อกี้หมูกระทะค่ะ
กินหมูกระทะเอาหนูหิวไหมหรือหนูกินรองท้องไปแล้ว
หิว หนูกินแล้ว
หนูรอ <laughs> หนูกินแล้ว
ข้าวหนูก็กินแล้ว
ข้าวหนูก็กินแล้วหมูกระทะหนูก็กินแล้ว อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะอ่ากดไลค์กดแชร์นิดนึง อ่าโอเคเริ่มละกดไลค์กดแชร์เรียบร้อยแล้วดูก่อนมีคนชมเราไหม ว้าวคนชมเราตั้งเจ็ดคนว้าว
เจ็ดล้านคนเลยเหรอ
เจ็ดล้านคนนะคะนะอ่าหนูแต่เสียงชัดภาพชัดไหมคะเสียงชัดภาพชัดกดหนึ่งให้หน่อยนะคะ อ่าชัดชัดน่าจะชัดแหละไม่มีใครไม่มีเอ้าน้องคีรินก็มาดูเหรอคะคีรินกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะคะเก้าคนแล้วค่ะอ่าโอเคค่ะเริ่มรายการได้นะคะเสียงชัดภาพชัดแหละนะคะก็ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวให้หนูแดงนะคะคนที่จะมาคุยในหัวข้อนี้ในเรื่องของการแต่งภาพอย่างด้วยมือถืออย่างไรให้เป็นมืออาชีพเนาะเดี๋ยวให้มาแนะนำตัวว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหนมีประสบการณ์อะไรยังไงมาถึงจะมาสอนคนได้ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
ครั้งแรกไหม
ครั้งแรก
ครั้งแรก <laughs> ไม่เป็นไรเราฝึกได้ไม่มีอะไรที่สมบูรณ์หรือ perfect นะคะที่อยู่ๆแบบเราจะไม่เคยทำมาก่อนครั้งแรกมันก็จะตื่นเต้นเสมอและครั้งต่อๆไปมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆโอเคไหม
ค่ะค่ะ
อ่าโอเคค่ะแนะนำได้เลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อเรวดีงัดสันเทียนะคะชื่อเล่นชื่อหนูแดงแล้วก็เจนนะคะ
อ้าวทำไมมีสองชื่อคะ
ก็ฝั่งแม่จะเรียกเจนฝั่งพ่อจะเรียกหนูแดงแล้วแต่ใคร
แสดงว่าแม่เป็นฝรั่งเหรอคะ
ไม่ค่ะเป็นคนอีสาน
<laughs> โอเคโอเค
ค่ะ
โอเคแล้วไงต่อคะแล้วเรียนอะไรยังไงมาคะ
ก็จบปวสมามาจากราชเอเทคโนโลยีราชภัฏเอยราช
ราชมงคล
ค่ะราชมงคลกาฬสินธุ์
เออ เออจบเรื่องอะไรนะจบบัญชีมา
บัญชีค่ะ
จบบัญชีมาเอาแล้วไม่มีความรู้ความสามารถเรื่องการแต่งภาพเลยดิไหม
ไม่มีเลยค่ะ
ความรู้เป็นศูนย์
ใช่ค่ะ
แล้วจะมาสอนอะไรเขาเนี่ย
เอาก็พอมีความรู้บ้างค่ะ
เอ่อจากไหนเกิดจากไหนเริ่มต้นยังไงจุดเริ่มต้นของการมีความรู้เนี่ยมาจากไหน
ก็จากการเป็นแม่ค้าออนไลน์แต่ก่อนเป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะ
อุ้ยยี่สิบสองคนค่ะหนูแดง
ก็ <laughs> อ๋อ
<laughs> อ่ะแล้วก็โอเคต่อต่อจากเป็นอ่ะเริ่มจุดเริ่มต้นเป็นแม่ค้าออนไลน์ยังไงคะ
ใช่แล้วก็ฝึกฝึกแต่งรูปไปเรื่อยๆรูปที่เราขายของนั่นแหละก็อยากอยากอยากได้แบบไหนก็แต่ง
อ่า
อืม
แล้วแล้วยังไงแล้วแต่งยังไงมีคนสอนเหรอคะพวกแม่ค้าออนไลน์เขาสอนหรือยังไง
ไม่ไม่ค่ะก็ศึกษาเองก็ดูดูในดูใน
ศึกษา
YouTube ดูใน Google เองค่ะ
แล้วก็ฝึกแต่งมา
ใช่ฝึกแต่งไปเรื่อย
ครั้งแรกที่แต่งเป็นไงคะสวยไหมคะเหมือนเหมือนมืออาชีพไหม
ๆไม่สวยไม่สวยไม่มืออาชีพ
แล้วเอาลงไหม
ก็ลง
<laughs> ลงแบบไม่สวย
ใช่
อ่าใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นเป็นไงต่อ
ก็พัฒนามาเรื่อยก็เริ่มทำ
เริ่มทำมาเรื่อยๆเสียงดังไหมเสียงหนูแดงชัดไหมหรือเสียงอาชัดอยู่คนเดียว
ใช่ อืม
หนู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 เสียง power อย่างอาหน่อย <laughs> โอเค อ่ะโอเคแสดงว่าก็พัฒนาเรื่อยๆจากการไปไปอยู่ในกลุ่มแม่ค้าออนไลน์ใช่ป่ะแต่แม่ค้าออนไลน์เขาไม่ได้สอนสมัยนั้นเออทำมานานหรือยังตอนเป็นสมัยนั้นสมัยนั้นหรือสมัยนี้
ใช่ค่ะ ใช่ สมัยตอนเริ่มแรกๆที่ออนไลน์กำลังบูมอ่ะ
อ่าเมื่อกี่ปีมาละ
ห้าหกปีแล้ว
ห้าหกปีแล้ว เพราะว่าเนาะถ้าถ้าที่อาถามไงว่า เออทำไมเราต้องเรียกกันอาด้วย เพราะอะไรบอกก่อนสิเดี๋ยวผู้ชมเขางง
ก็ ก็หนูเป็นหลานของครูภัคนะคะ
อ๋อหลานฝ่ายไหนคะ
ฝ่ายพ่อ
ฝ่ายคนไทยเรียกหนูแดง
ใช่
<laughs> แม่ฝ่ายฝรั่งเรียกหนูเจน
<laughs>
<laughs> โอเคนะคะ ก็โอเคนี่เป็นหลานนะคะ ก็หลานนะคะ ก็นะคะ วันนี้ก็อย่างที่บอกคือถ้าเมื่อก่อนนะคะ สมัยเนี้ย จะเห็นว่าพวกแม่ค้าออนไลน์เนาะเขาจะมีสอนสอนเลย
ค่ะ ใช่
แต่ว่าถ้าเอาหนูอาก็นึกว่าสมัยก่อนเขาก็พวกแม่ค้าออนไลน์สอนแสดงว่าไม่ได้สอนหนูเรียนรู้เอง
ไม่ไม่ไม่ค่อยได้สอนเหมือนตอนนี้
ตอนนี้เขาสอนกันเนาะเยอะแยะ
ใช่เดี๋ยวนี้เขาก็สอนกันมาก
แต่คราวนี้หนูก็ศึกษาเองทำเอง
ใช่ อันไหนหนูไม่รู้หนูก็ไปถามคนที่แบบทำอันนี้ทำยังไงอย่างเงี้ยอันคนไหนแต่งสวยหนูก็ไปถามเขาว่าอันนี้ทำยังไงใช้แอปอะไรแต่งอย่างเงี้ยแล้วหนูก็มาฝึกแต่งเอา
อืม อ๋อแล้วก็เอามาฝึก อ๋อ อ๋อสุดยอดเลยก็ได้เชื้ออาไปนะเนี่ย ครูภัคร
<laughs>
รักจำน่ะใช่ไหมแอบดูอะไรดีอะไรเราก็มาปรับใช้ใช่ไหม
ใช่ อันไหนไม่รู้เราก็ไปศึกษาไปหา
อ่ะโอ อ่ะแล้ว อืมไปหาใช่ไหมแล้วเราก็ได้พัฒนาเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคแล้วคราวนี้เดี๋ยวก่อน อ่าแล้วปัจจุบันนี้ทำอะไรคะเนี่ย
ก็ทำงานที่บริษัทอาค่ะ
ทำตำแหน่งอะไร
ช่วยบริหารไอ
บริหารเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ช่วย <laughs> ช่วยดูแลบัญบัญชีการเงิน
เออแล้วอะไรอีก
แล้วก็แต่งภาพลงเพจ
อ่าลงเพจอะไรคะ
เพจอู้หูจีจาร์ดเพจไทยพาวเวอร์เพจ เอ็น ทู เค เพจ Lady Shop
ทางนี้ด้วย <laughs> เพจอะไรอีก
แล้วก็เพจครูภัคร รักจำ
เออทำไมเยอะจัง
ทุกเพจที่อาให้ทำ
ทุกเพจ เป็นไงคะ
ทำทุกอย่าง <laughs> ที่อาบอก
ทุก <laughs> ทุกอย่างที่อาบอกแล้วทำไหม
ทำค่ะ
โอเค
ไม่ทำไม่ได้
เออทำไมฮะจะดุ
<laughs> ไม่ดุหรอก
อาดุไหม
ไม่ดุ
เออใช่
เดี๋ยวไม่ได้เงินเดือน
<laughs> โอเค โอเคก็แสดงว่าหน้าที่ก็คือดูแลบัญชีการเงินบริษัทเนาะแล้วก็ดูในส่วนของก็คือได้ใช้ความรู้ความสามารถที่เราเรียนมาบัญชีด้วยแล้วก็ยังไม่พอยังได้ความได้ใช้ความรู้ความสามารถที่ได้มีโอกาสไปเรียนในเอ่อได้ทำงานออนไลน์ถูกปะ
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็มาได้ทำให้อาด้วยนะคะอ่าแล้วเป็นไงผลงานดีไหมคะทุกวันนี้สวยงามเหมือนมืออาชีพไหม
ก็ดีขึ้นนะไม่งั้นอาจจะบอกให้หนูทำทุกวันเหรอ <laughs> ใช่
เออใช่ไหม เออนะแล้วเป็นไงอาให้ทำวันทำนึงเยอะไหม
เยอะอยู่
ใช่ไหม
อาอยากสั่งอยากให้ทำอะไรตอนไหนอาก็สั่ง
เหมือนดีเลย <laughs> อยากให้สั่งอยากให้ทำตอนไหนอาก็สั่งอาอานึกได้ตอนไหนอาก็บอกใช่ไหม
ใช่หนูแดงเอาตอนนี้นะ เดี๋ยวนี้เลยนะ
เออ
<laughs> อย่างเงี้ย
<laughs> โอเคอ่าโอเคนั้นรู้แล้วนะรู้พื้นเพที่มาที่ไปแล้วนะคะก็คือเรียนจบปวอ่ะจบปวสนะคะแล้วก็บัญชีการเงินไม่เกี่ยวกับการแต่งภาพเลยแล้วก็แต่ว่ามีเราสามารถเรียนรู้ได้แต่ว่าเริ่มต้นจากศูนย์ก็แรกเริ่มต้นจากศูนย์ที่ไม่รู้เลย
ปวส การแต่ใช่ค่ะ ใช่ และแต่งจากมือโทรศัพท์เครื่องเดียวด้วยไม่ได้ใช้คอมด้วย
เออ โอ้โหใช่ไหมแต่งจากคอมไอ้มือถือเครื่องเดียวนะคะเราก็พัฒนามาเรื่อยๆ
ใช่ แอปก็แอปฟรีด้วยค่ะ
แอปก็แอปฟรีเดี๋ยวเราจะไปถึงตรงนั้นอีกทีนึงแล้วคราวนี้ทุกวันนี้ก็แหมพูดเก่งใหญ่เลยนะแต่ว่าตื่นเต้น
<laughs>
<laughs> แต่ว่าตื่นเต้น
อาชวนคุย
อ่ะช่วยคุยอ่ะโอเคนะคะ
คิดว่าอยู่กันสองคน
เออใช่ถูกต้องผู้ชมก็เยอะแยะอ่ะโอเควิแฟนคลับเยอะนะคะวันเนี้ย
<laughs>
เฮ้ยเรตติ้งดีกว่าทุกคนนะ
ไม่ใช่อามไปเรียกมาหรอ สงสัยอาร์มไปเรียกคนมาดูได้เลย
แค่อยู่ตรงนี้ก็เก้าคนสิบคน เฮ้ยปกติปกติสูงสุดนี่สิบเอ็ดคนนะวันนี้เฮ้ยไม่ใช่ตอนตอนใครบอกเจนสู้ๆเฟนอ๋อ
ใคร อ๋อ
เจนสู้ๆมีคน
เพื่อนเพื่อนสมัยมหาลัย
มีคนบอกว่านึกว่ารายการคนอวดผี
ใคร
พี่ฝนเลนนี่
โอ้ยพี่บอลมันมืดใช่ไหม
มันเราอยู่นอกสถานที่เอาเจนสู้ๆอ่าคุยกับแฟนคลับนิดนึงมีใครบ้างนะ
ฟีน
ป้าครับป้าป้าเร็วๆหน่อยน้องคิรินรอฟังอ่าแล้วใครอีกเนี่ยเฟนเฟม
<laughs> นะ เฟรมเพื่อนเพื่อนสนิท
อ๋อแสดงว่าเป็นญาติฝ่ายแม่เรียกเจนสู้ๆ
เพื่อน ใช่เพื่อนสนิทที่มหาลัย
เออโอเคนะคะก็คราวนี้อ่ารู้แล้วเนาะก็คือปัจจุบันเรียนเรียนด้านบัญชีมาแล้วก็ได้ไปเรียนมีโอกาสได้ไปอยู่วงการแม่ค้าออนไลน์เมื่อสี่ห้าปีที่แล้วเราก็ได้วิชาลายเขาเรียกวิชาเอ่อ
ใช่ แต่งรูปกราฟิก
แต่งรูปมาโดยที่ไม่ได้มีการสอนเหมือนปัจจุบันนี้แต่คือได้มีโอกาสไปเรียนรู้จากใน
ใช่
Google แอปแล้วก็ใน YouTube แล้วก็ไปตามไปกับพวกถามคนที่เขาเป็นแล้วก็มาพัฒนา
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
สุดท้ายก็คือได้ใช้ความรู้ความสามารถตรงนั้น
ค่ะ
ที่ไม่มีสอนในมหาวิทยาลัยมาทำงานจริงที่ให้อาที่บริษัทได้ด้วยเนาะทำฟรีๆด้วยแถม
ใช่ <laughs> ใช่ค่ะ
ไม่ฟรีหรอกฉันก็ให้ทิปเธออยู่
<laughs>
<laughs> แหมหัวเราะเอออ่ะโอเคต่อมาต่อมาคราวนี้ เราคุยถึงไหนแล้วเนี่ยฉันคุยเพลินไปเลยอ่ะคราวนี้ต่อมาขั้นตอนต่อมานะคะในการแต่งภาพเนี่ยการแต่งภาพเนี่ยยากไหม
ไม่ยากค่ะ
ยากไหมงงไหมมันซับซ้อนไหมอะไรยังไงมี
แรกๆก็อาจจะงงจะซับซ้อนนิดนึงเพราะว่าเรายังไม่รู้
อ่ะกล้องมองกล้องตรงนี้จ้ะ กล้องอยู่ตรงนี้จ้ะหนูน้อย <laughs> อะไรยังไงต่อกันอ่ะห้าสี่สามสองหนึ่ง action มองกล้อง โอเค
<laughs>
ต่อ
แรกๆก็จะงงนิดนึงเพราะเรายังไม่รู้
อ่า
ถ้าทำไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยเราก็จะทำเป็น
เออ
พัฒนาขึ้นมาเรื่อย
แล้วติดขัดปัญหาอะไรที่บอกอาติดปัญหาอะไรนะที่บอกอ่ะมีปัญหาอะไรนิดนึง
ไม่เก่งภาษา
ไม่เก่งภาษาภาษาอะไร
ภาษาอังกฤษภาษาบ้านเกิด
เออแล้วเป็นไงด้วย ภาษาบ้านเกิด แหมมุกนะมีมุกภาษาบ้านเกิดด้วยคือติดปัญหาไม่เก่งภาษาเพราะอะไรแอปมันเป็นภาษาอังกฤษเหรอคะ
ใช่มันมีบางแอปที่เป็นภาษาอังกฤษหนูก็ไม่ค่อยอ่านอ่านไม่ค่อยออก
อ่านไม่ออกแล้วทำ <laughs> แล้วใช้วิธีทำยังไงคะ
หนูก็ กดเข้าไป
จิ้มมั่วๆ
จิ้มมั่วๆแล้วก็ทำดูว่ามันคืออะไรแล้วก็จำเอา
โอ้โหสุดยอดเลย นี่เรียนจบป สี่ มาปะคะ <laughs> เนี่ยอารมณ์เหมือนแบบคุยกับคนเด็กจบป สี่ มาแล้วผมจิ้มแล้วจำ
จิ้มแล้วจำค่ะ
อ่ะแล้วมันก็มาแล้วบางอันมันก็มีสัญลักษณ์ให้รู้ใช่ไหมคะมันจะแบบมีสัญลักษณ์ว่าอันนี้เป็นเหมือนสี่เหลี่ยมให้รู้ว่าอันนี้ไดคัตออก crop รูปออกหรืออะไรอย่างนี้เนาะหรือบางทีใน
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
YouTube มันก็มีใช่ไหม YouTube ให้สอน
อืม ใช่
อ่าน้องเจนน่ารักมีใครวันนี้ใครเนี่ยน้องเจนน่ารัก
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
ใครเนี่ยแฟนคลับใครเนี่ย วิชนันอ๋อสวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาโอ้แฟนคลับล้นหลาม
<laughs>
เรตติ้งกระฉูดนะใครเข้ามานะคะ ยี่สิบเอ็ด คนฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูแดงด้วยนะคะ น้องเจหรือหนูแดงนะคะ ก็นะคะเขาตื่นเต้นครั้งแรกในการออกมาไลฟ์สดนะคะโอ้ยรู้สึกดีใจมากเลยที่เขากล้าออกมาอ่าโอเค ต่อถึงไหนแล้ว ถึงแล้วแอปไม่ยาก จะงงๆ
ใช่
ติดปัญหาเรื่องภาษาอังกฤษ เพราะว่าบางแอปมันจะเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แต่หนูก็ใช้วิธีจิ้มจิ้มจดจดแล้วก็ทำแล้วก็จำแล้วก็แต่งไป
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วก็ไปดูเพิ่มเติมที่ไหนไหม
ค่ะ ใน YouTube
YouTube นะมีเยอะแยะเลย
ค่ะ
ฟรีๆเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องอาศัยสมองจำ create พัฒนาเรื่อยๆ
ใช่
เพราะบางคน
เราก็พัฒนาเรื่อยๆ ไปดูแบบมาแล้วก็มา
เพราะบางคน
create เอง
อืม แล้วหนูมีไหม
ก็พอมีบ้างค่ะ <laughs>
อันเหรอ <laughs> โอเคโอ้ยแฟนคลับมาแล้ว อาร์มมาแล้ว อาร์มกดไลค์กดแชร์ให้หนูได้กี่ครั้งแล้วคะ ถ้าไลฟ์สดจบไม่ครบห้าครั้งนะ <laughs> มีเรื่อง
อาไม่ให้กลับบ้านนะ
อาร์มแม่กลับบ้าน
<chuckles>
อ่ะโอเค ต่อมาแล้วถึงไหนแล้ว <coughs> คราวนี้เราเนาะว่าไม่ยากแล้วไม่ไม่ไม่ยากเนาะ <laughs> ต่อมาขั้นตอนต่อมาอะไรอีก คราวนี้มาพูดถึงแอป คราวนี้แอปแอปที่ใช้ในการแต่งภาพทุกวันนี้มีมีแอปไหนบ้าง มีเยอะไหม
มีเยอะค่ะ
เยอะมากใช่ไหม
เยอะมาก
แล้วคราวนี้แอปแอปหลัก ๆ ที่เขาใช้กันนิยมใช้ หรือตอนนี้ที่กำลังฮิต in trend เป็นแอปไหน
ก็มีอยู่สามแอปที่หนูใช้ประจำนะคะ ก็มี
อ่า
Eraser
อ่า
ก็ PicsArt แล้วก็ Phonto
อ่า อ่า แล้วสามตัวสามตัวนี้คือยังไงสามตัวนี้ต่างกันยังไงคะ
Eraser ก็จะเป็นเหมือนลบลบพื้นหลังออกอะค่ะ
แบบไหนเอ่ย
แบบเหมือน die-cut
เหมือน die-cut เหมือนส่วนใหญ่ที่เขาใช้คอมพิวเตอร์ทำใช่ไหม
จ้ะ ใช่ใช่
ที่แบบประมาณว่าแบบไหนอธิบายนิดนึงอธิบายออกไหมที่เมื่อกี้เราให้อาฟังอะ
จำ
จำไม่ได้
ที่ die-cut ข้างหลังออกอะพื้นพื้นหลังอะเหมือนเราอยากได้แค่คนอะ
อ่าเหมือน อ๋อ อะไรนะ
ซีน
เหมือนเหมือนเหมือนประมาณว่าเราไปยืนตรงไหนแบบเหมือน
เออ
background blue screen อะไรนะที่ที่เหมือนไปยืนข้างหลังดำล้วนเขียวล้วนอะไรแล้วเราก็ไปจิ้ม
ใช่ จิ้ม
จิ้มปุ๊บ แล้วหลุดเลย
มันมันก็จะหายไปเลย
ไม่ต้องมานั่งทีละอัน
ไม่ค่ะไม่
เมื่อก่อนจำได้ที่อาจำได้เมื่อสี่ห้าปีก่อนที่อาทำอาใช้ปากกาใช้นิ้วเนี่ยต้องแบบประคองประคองใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องทำ
ไม่ต้องค่ะแค่
ทำยังไงคะ จิ้ม
จิ้ม
จิ้มแล้วก็กดมันก็จะหายไปเลย
ค่ะ มันจะมีสัญลักษณ์ให้กด
อืมแล้วก็จะเหลือแต่รูปคน
ง่ายนิดเดียวใช่
เหลือแต่รูปคน
ใช่ค่ะ
แล้วคนอันนี้ที่คนเขานิยมกันใช่ไหมเขาจะไปทำท่าอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็เอาของมาวางไว้
ใช่แล้วก็เอา ของหรือเขียนตัวหนังสือพิมพ์ตัวหนังสือใส่อะค่ะ
อ๋อเหมือนที่
เหมือนไปทำรูปปกปกเฟซปกเพจอะ
คุณครู อืมเหมือนพวกครูพวกโค้ชโค้ชหรือพวกแม่ค้าออนไลน์ต่างๆที่เขาทำถืออย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็มีสินค้าวาง
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
แล้วถ้าเกิดสมมติเรายืนแถวๆต้นมะม่วงต้นไม้หรือรถเราสามารถทำได้ไหมภาพที่ข้างหลังมันไม่
ได้ค่ะมันจะมีสัญลักษณ์ให้ลบ
ให้ลบได้จะยากไหม
ค่อยๆลบ ไม่ยากค่อยๆทำไปฝึกไป
อืมแสดงว่าอันนี้แอปอะไรนะคะ
Eraser ค่ะ
Eraser นี่คือใช้ในการ die-cut ตัดข้างหลังออกใช่ไหมคะเหลือแต่รูปคน
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วไม่ยากคือคลิกเดียวจบเลยใช่ไหมแล้วแล้วอย่างอื่นทำได้
ใช่ ถ้าถ้าเป็นพื้นหลังแบบสีเดียวอะคลิกเดียวจบแต่ถ้าข้างหลังอะอาจจะค่อยๆลบนิดนึง
อ๋อ อ๋ออาจจะแต่ว่ามันจะมีปุ่มแบบมันออกไปก่อนฟึบนึงแต่ก็
ใช่แต่มันจะง่ายกว่าแต่ก่อน
อ๋อง่ายแต่แต่ก่อนนะคะอ่ะโอเคแล้วคราวนี้พี่หนูแดงสวยเต็มจอเลยครับ
<chuckles> คีริน
น้องน้องกดกดก้มกล้องลงอีกได้ปะคะตัวนี้รู้สึกเราตัวสั้นๆจังเลย
<chuckles>
แต่รู้สึกสั้นมากเลยผู้ผู้ชมขาตากล้องขานิดนึง
อยู่กับอาแล้วรู้สึกตัวใหญ่ๆอะ
เอออาก็รู้สึกตาตัวใหญ่วะ
ทั้งๆที่ตัวจริงอาก็อ้วนเกือบเท่าหนูนะ
<laughs> ทำไมกล้าพูด เออ โอเค หนูแดงยืดหน่อยค่ะ หนูจะได้อ้วนๆผอมๆนิดนึง อ่ะ ต่อมานะคะ โปรแกรมที่สองคือโปรแกรมอะไรนะเมื่อกี้
PicsArt ค่ะ
PicsArt เป็นยังไงเอ่ย
เป็นทำกราฟิกหรือแต่งรูปแบบเราเอามา adapt เหมือนแบบ Photoshop ที่ย่อส่วนมามาในมาอยู่ในมือถือ
อ๋อ ปกติเนาะคนที่ อ๋อ Photoshop ส่วนใหญ่ต้องอยู่ในคอมเนาะ คนต้องเป็นแล้วคราวนี้ทางนี้ PicsArt
ใช่พี่
ก็เหมือน Photoshop ในมือถือเลย
ใช่ค่ะ
สามารถแต่งอะไรยังไงได้บ้างคะ
ก็ทำเบอร์เบอร์ข้างหลังที่เราไม่ชอบรูปถังขยะรูปอะไรที่เราไม่ชอบอ่ะสามารถทำได้
เบลอแบบเบลอให้ดูมีศิลปะ ไม่ใช่เบลอไม่ใช่ลบแบบ
ใช่ ใช่ค่ะ
ลบไม่ได้ลบแบบว่า ฉันอยากจะลบไงก็ลบไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็มีสติกเกอร์น่ารักน่ารักให้เราเลือก
อืมแล้วทำอะไร
สามารถไปแต่งภาพเป็นเกี่ยวกับพวกอะสินค้าได้เอาไปตกแต่งคู่กับสินค้าได้
อืม ก็คือภาพมันจะออกมาดูสวยมือดูโปรเหมือนเหมือนทำในคอมเลย
ใช่ ค่ะ
แต่ต้องแต่อันนี้ต้องอาศัยความ create นิดนึงใช่ไหมถ้าไม่มีหัวก็ตัดวาง
ใช่ ใช่ค่ะ
มันก็จะเป็นไง
<chuckles>
มันก็จะแบบว่ามันก็
มั่วๆมันดูไม่ออกดูไม่สวย
มันก็มั่วๆมันไม่สวยนะ บางครั้งก็เราค่อยๆฝึกได้ก็ไปอาจจะไปดูภาพดูอะไร
ใช่ตอนตอนแรกก็ทำไม่สวยหรอกก็ฝึกไปเรื่อยๆค่ะก็
อ่ะฮะ
ก็ทำมาออกมาได้ดี
เอฟ ซี หนูแดงครับ
<laughs>
โอเค ขออนุญาตขำครับพี่การบอกพี่การบอกขออนุญาตขำครับคีรินคีรินขออนุญาตขำ
<laughs>
อ่ะโอเคอันนั้นคือเอาง่ายแต่อาสรุปให้คือ PicsArt ก็เหมือนย่อส่วนในส่วนของ Photoshop มาอยู่ที่มือถือแล้วสามารถทำทุกอย่างได้เหมือนเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เทียบเท่า
Photoshop ใช่ค่ะ ใช่
Photoshop
ค่ะ
นะคะ แล้วส่วนของ Eraser
Eraser ลบพื้น
ลบพื้นหลังกรณีที่เราแบบไปถ่ายรูปแล้วอยากได้รูปตัวเองรูปรูป
ลบ ใช่ เหมือนไดคัตออกอ่ะ
ไดคัตเอาแต่รูปเราเพียวๆ
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วก็พอพอได้รูปเสร็จแล้วเราก็มาที่โปรแกรมอ่า PicsArt
ค่ะ
เอามาแต่งหา background สวยๆใหม่
ใช่
แล้วก็เอารูปสินค้าอะไรมาแปะวาง create สามารถทำได้เหมือนภาพโฆษณาเลยเหมือนที่เขาทำขายขายกัน
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ใช่
รูปทุกวันนี้เขาแต่งอืมใช่ไหมเขาแต่งกันรูปละเท่าไหร่
ทำได้ ร้อยสองร้อยแล้วแต่
ร้อยสองร้อยบาทนะคะ
แล้วแต่ใครจะมีหัว
เออนะหนูแดงเราพูดดังสิดังไหมเสียงเสียงหนูแดงดังไหมคะอ่ารู้สึกอาจะตะโกนอยู่คนเดียวอ่ะโอเคค่ะ ต่อคราวนี้เสร็จแล้วว่า ได้ละผ่านไปสองโปรแกรม
สองแอป
เอาง่ายๆ สองไอ้สองสองแอปนะคะ ก็คือ PicsArt ก็คล้ายๆ Photoshop ที่ Photoshop Photoshop ทำอะไรได้ PicsArt ก็ทำได้เกือบหมด
ใช่ ใช่ค่ะเกือบหมดเลย
อ่าโอเค ต่อมาโปรแกรมที่สามที่ขอนำเสนอคืออะไรเอ่ย
แอป Phonto นะคะแอปนี้
Phonto อ่า
Phonto
Phonto โอเคค่ะ
คือเป็นแอปที่ใช้ฟอนต์สามารถโหลดฟอนต์ใน Google ฟอนต์น่ารักน่ารักภาษาไทยอ่ะเอามาใส่ในแอปนี้ได้
อ่า อ่า อ่าฮะ
อืม
แล้วยังอีกนอกนอกจากได้ฟอนต์แล้วมีอะไรอีก
ก็ทำเป็นกรอบสี่เหลี่ยมได้
อ๋อ เพราะอันนี้อาก็เคยทำอยู่เพราะหนูแดงหนูแดง
ใช่ ตอนแรกอาก็ทำไม่เป็นหรอก
เอาจ้า <laughs> แล้วไงคะ
หนูหนูหนูเป็นคนสอน
<laughs> หนูเป็นคนสอนด้วย
ตอนแรกสั่งเยอะเกินไปหนูทำไม่ทันหนูก็เลยบอกอาทำเองเถอะ หนูก็เลยสอนอาไปเลย
เออใช่ไหมแล้วทุกวันนี้อาก็
ทุกวันนี้ก็ยังใช้เหมือนเดิมค่ะ <laughs> เพราะว่างานรัดตัว
แต่ถ้า เอองานละตัว
อย่างกับคนเป็นหนี้ร้อยล้าน
เออแต่จริงๆไม่ใช่นะขอแก้ข่าว
เท่าไหร่คะ
สี่สิบล้านโอเค
เอา
โอเค อ่ะโอเคแล้วคราวนี้เสร็จปรากฏว่าพอนโต้นอกจากอะไรนะที่เมื่อก่อนว่าเมื่อกี้บอกอะไรอ๋อได้ฟอนต์น่ารักน่ารัก
ใช่สามารถโหลดฟอนต์ใน
และ
Google
อืม Google มาได้แล้วอันอื่นโหลดไม่ได้เหรอ
อืม
PicsArt
อืมไม่ได้
ไม่ได้อ๋อตัวนี้ได้โหลดได้
ใช่ ใช่ สามารถทำฟอนต์เอาฟอนต์น่ารักน่ารักมาใส่ จะฟอนต์ภาษาอังกฤษภาษาไทยได้หมด
อือหือ
จะโหลดมาก็ใส่ได้หมด
เหมือนรายการมิติลี้ลับ
<laughs> มายืมสถานที่เขาก็เลยแบบมืดๆนิดนึง
อ่าฮะ อ่าแล้วคราวนี้นะคะคราวนี้นอกนอกจากพอนโต้ที่อาเป็นคนได้ลองทำดูเพราะว่าบางครั้งใช้เขาเขาทำให้ไม่ทัน
ใช้หลายอย่างเกินค่ะ
ใช้หลายอย่างทำไม่ทันนะคะ
ไม่รู้จะทำอันไหนก่อน
อ่า
ด่วนทุกอย่าง
อ่าทนทุกอย่าง <laughs> ทนทุกอย่างอ่าคราวนี้ก็เลยลองทำปรากฏว่าในในพอนโต้นะคะมันก็จะมีในส่วนของที่ว่าสามารถ
<laughs> อะไรคะ
ไม่ใช่เสียงเข้าเยอะ เสียงเข้าเยอะนะคะก็มันจะมีในเรื่องของแบบว่าที่เห็นนะคืออย่างทำปกเพจ Facebook นะดีมากเลยมันจะ
ใช่ค่ะ ทำลายน้ำก็ได้นะคะ
มันจะ มันจะมีขนาดบอกให้เลยว่าคุณต้องการทำปกปก Facebook ทำโปรโปรอะไรนะโปรอะไรโปรโปรไฟล์รูปโปรไฟล์คือมันจะมีขนาดพอเราทำปุ๊บเราไปวางเหมือนจับวางเลยบางครั้งถ้าเกิดเราไม่ทำอ่ะเราจะแบบรูปอาจจะเล็กไปใหญ่ไปเราต้องซูมเข้าซูมออกแต่โปรแกรม
ใช่ ใช่ ค่ะ
Phonto นี่มันสามารถที่จะ เซต
ทำ
เราสามารถเซตขนมขนาดได้แบบ
สามารถทำแอปเดียวจบได้เลย
เออและที่สำคัญนะที่เห็นนะสวยมากคือเอารูปเรามาเป็นพื้นหลังแล้วแล้วก็แทรกรูปนั้นรูปนี้แบบ
ค่ะ
นะมันดูดูคือยิ่งยิ่งใครถ้าเกิดใครมีหัว
ใช่
create นะพอนโต้นี่จบเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะเอาละ
แอปนี้ใช้บ่อยมาก
ใช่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 ภาพสวยดูดีมากนะคะอ่าโอเคนี่ก็ครบสามแอป
ค่ะ ที่หนูใช้ประจำ
ที่ ที่ประจำเนาะแล้วคราวนี้ถ้าหนูแดงบอกไม่ยากสามารถศึกษาได้แล้วถ้าเกิดคนเขาทำแล้วเขาทำไม่ได้เขาทำไงอะ
ก็สามารถมาเรียนกับครูภัค รักจำได้นะคะ
อ่ะก็ก็ครูพักก็ให้หนูแดงทำให้จะเรียนได้ไงอะ
เอาก็เดี๋ยวอาอาจจะเปิดคอร์สสอน เดี๋ยวหนูก็จะไปสอนด้วย
โอ้ยสอนแบบไหนสอนแบบไหน
ก็สอนสอนแล้วก็ช่วยจับมือทำด้วย
เราต้องไปอ้อมข้างหลังแล้วก็จับอย่างเงี้ย
ใช่ ก็จะมีผู้ช่วย
เอ
สอนสอนทำค่ะ
อ อ่าโอเคใช่ไหมคะก็
ค่ะ
เนาะถ้าเกิดใคร ใครเขาเรียกอะไรใครที่อ่ายังทำไม่เป็นอะไรยังไงเดี๋ยวอย่างที่บอกว่าคือเดี๋ยวตัวเองก็ที่บอกพูดเรื่อยๆนะว่าจะเปิดคอร์สจะเปิดคอร์สสอนซึ่งในคอร์สนั่นก็คือเป็นคอร์สชื่อคอร์สครูภัค
ใช่
รักจำปั้นคนธรรมดาให้เป็นเจ้าของกิจการนะคะซึ่งในคอร์สเนี่ยเราก็จะรวบรวมทุกหลักสูตรที่ตัวเองได้มีโอกาสไปเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันแพงๆหลายๆที่เราจะมา
ใช่
mix อยู่ในคอร์สครูภัค รักจำคอร์สเดียวที่เรียนที่เดียวจบออกไปนะสามารถมีกิจการเป็นของตัวเองสามารถทำได้ง่ายๆถูกไหมหรือว่าจะมาเรียนกับหนูแดงแล้วหลับกลับไปแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยอย่างนั้นไหมหนูแดงจะสอนแบบไหนไหมจะสอนแบบไหน
ค่ะ ใช่ <laughs> ไม่ค่ะ ก็สอนจนจนได้
เนาะแล้วถ้าเกิดทุเรียนเรียนจบไปแล้วยังทำไม่ได้ทักไลน์มาหาหนูแดงได้ไหม
ทักส่วนตัวมาได้ค่ะ ไม่
ไหนจีบได้ไหม
ไม่ได้
หนูมีแฟนหรือยัง
มีแล้ว <laughs>
โอ้ยเป็นดาราไม่ได้บอกมีแฟนแล้วไม่ได้ อ่ะโอเคนะคะก็พี่ช้างเสียนที่หนึ่งสวัสดีครับหมอ
ใคร
คีรินคีรินค่ะไอ้แป้ง
<laughs> ขี้ขี้เรียน
อ่ะโอเควันนี้นะอ๋อน่าจะเนาะน่าจะไม่น่าจะไม่เขาเรียกอะไรไม่ขาดตกบกพร่องอะไรแล้วแต่วันนี้เราแค่มาคุยในหัวข้อกันเฉยๆว่าการเทคนิคการแต่งภาพด้วยให้ด้วยมือถือให้เป็นมืออาชีพทำยังไงแต่ว่าถ้าเกิดเดี๋ยววันหลังเราว่างนะคะเดี๋ยวเราจะมาขึ้นจอให้หนูแดงว่างพาทำดูดูเวลาว่างกันก่อนนะคะว่าทั้งว่างตัวเองทั้งว่างหนูแดงอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้ทำหลายอย่างเหลือเกิน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่เยอะนี่เยอะก็เลยต้องทำหลายอย่างนะคะก็เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจะว่างเดี๋ยวเรามาทำไลฟ์สด
<laughs> ค่ะ
ทำมีจอสกรีนผ่าน โอ บี เอส เขียนภาพให้เห็นหน้าจอไปพร้อมๆกันนะคะหรือไม่งั้นถ้าใครสะดวกสนใจนะคะถ้าคอร์สเราเปิดนะคะก็สามารถลงเรียนได้นะคะกับเพจครูภัคร รักจำปั้นคนธรรมดาให้เป็นเจ้าของกิจการนะคะโอเควันนี้ก็มีอะไรฝากคุณผู้ชมไหมคะ
อืม
มีนิดนึงสิเนี่ย
ค่ะ
ฝากให้แง่คิดว่าเนี่ย คนเราอ่ะมันเริ่มต้นจากศูนย์ได้ถูกไหมอ่ะให้แง่คิดนิดนึง
อืม
<laughs> คุณครู จะบอกว่านะคนเราอ่ะบางทีเราไม่ต้องเป็นต้องเก่งต้องเป็นอะไรมาตั้งแต่เกิดใช่ไหมเราสามารถเรียนรู้ได้เหมือนหนูแดงเนี่ยเห็นไหมไม่แต่งภาพไม่เป็นก็ยังหัดทำสมัยสมัยนั้นอยู่วงการวงการแม่ค้าออนไลน์ที่เขาไม่ไม่มีการสอนแบบนี้ด้วยหนูแดงก็ยังเริ่มต้นได้จนเป็นวิชาติดตัวมาจนทุกวันนี้
ยัง <laughs> ใช่ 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 แล้วก็สอนคนอื่นได้ด้วย
เนาะ ดีเห็นไหมพูดได้แล้วก็สอนคนอื่นได้ด้วยอ่ะโอเคอะไรเนี่ยนายชาอ๋อมีเยอะแยะเลยโอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะคะวันนี้ก็น่าจะสมควรแก่เวลาแล้วว้าวยี่สิบสามนาทีกำลังดีนะคะ
<laughs> ค่ะ
เนาะโอเคยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าไลฟ์สดหน้านะคะ
ต่อไปจะเป็นใครรอติดตามนะคะ
ต่อ ต่อไปจะเป็นใครรอติดตามคือวันนี้เราจะมีหลากหลายนะคะในส่วนของรายการที่จะทำให้เกื้อหนุนกับธุรกิจหรือกิจการที่ใครอยากจะทำไม่ว่าจะเป็นเราจะไปสัมภาษณ์คนที่มีความรู้ความประสบการณ์ในเรื่องของการทำธุรกิจเราจะได้ไปเลียนแบบเขาไปก๊อปปี้เขาอะไรที่เขาทำไม่สำเร็จเราก็ไม่ต้องไปเลียนแบบถูกไหมเราจะก๊อปปี้แต่สิ่งดีๆแล้วก้าวกระโดดเพื่อสู่ความสำเร็จหรือบางวันเราก็จะอาจเอาความรู้ความอะไรต่างๆมาพาทำพาสอนเป็น
ใช่
trick เล็กๆหรือบางวันเราก็จะพาวิทยากรของเรามาแนะนำตัวนะคะว่าใครมีความรู้ความสามารถอะไรประสบการณ์มายังไงแล้วเราจะได้มาสอนจับมือทำเมื่อเรามีคอร์สเปิดขึ้นเนาะอ่ะโอเคหลากหลายทุกอย่าง everything jingle bell พบกันได้ที่เพจครูภัคร รักจำ <laughs> นะจ๊ะเพราะฉะนั้นใครมาฟังย้อนหลังนะคะถ้าถ้าชอบชื่นชอบอ่ะคลิปนี้หรือถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยและถ้าใครมาทีหลังแล้วกดว่ามาชมย้อนหลังค่ะพิมพ์ให้หน่อยนะคะจะรู้สึกดีใจมากเลยจริงๆถ้าใครมาชมย้อนหลังแสดงว่าเขาเป็นแฟนคลับเรานะ
ใช่ ใช่
เขาเขาเขาดูไม่ทันไงนะคะสักวันคงจะมีวันนั้นนะจ๊ะอ่ะโอเคค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะจ้าสวัสดีค่ะ
<laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ <chuckles>